อืม
อืม อืม
อืม อ้าย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์จ้ามื้อนี้มาพ้อกันกับตั้มแล้วก็เบียร์เนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สิพามากินซอยจุค่ะ
ซอยจุค่ะ ยังบ่ทันได้กลับ
แม่นค่ะ
คิดว่าสิอยู่จักเดือนหนึ่ง
ยังบ่ทันหายอยาก <laughs> ก็เลย
โอ้ยเนื้อแบบ
จัดมาค่ะพี่น้องค่ะ
เนื้องัวน้อย โอ้โหย
เนื้องัวน้อยเด้อค่ะมื้อนี้
โอ้ยผู้ใดเป็นคนหั่น
เอ้าบิ๊กมันอันบอกว่าหั่นคำใหญ่ๆไอ้หนุ่ยก็เลยจำมาเลยปกติไอ้หนุ่ยหั่นหน่อยๆเด้
อืม
แต่ว่ามันจะกรุบๆมากๆเลย
อร่อยอร่อย
มาค่ะพี่น้องคะแซ่บๆนำกันค่ะ
อืม
งัวน้อยนะคะมื้อนี้
อันผู้มันบ่ได้กินมันก็เฮ็ดแจ่วขมขมเนาะ
อืม อืม
ผัก
อืม
บ่ค่อยหลาย
อืม
<laughs>
มาละ
เบิ่งพี่น้องคะ
อืม
กราบขอโทษขออภัยสำหรับผู้เพิ่นบ่กินเนื้อบ่กินดิบนำเด้อจ้ะพี่น้อง
อืม กราบขอโทษค่ะพี่น้องค่ะ
บอก
อืม
กันประเภทกัน
ขออนุญาตขาเสื้อไปนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> อืม
แปง น้ำชาค่ะจิบตอนเช้า หวานหมดเลย เนาะ
อืม
เนี่ยคือมันมากะฮอดกาฬสินธุ์แล้ว ทอดกาฬสินธุ์ซุมื้อซุมื้อ
มื้อนั้นกินบ่หนำ
หืม
<laughs> กินบ่หนำใจปานใด ไอ้หนุ่ยหั่นตอนน้อยโพด
มันบ่น้ำใจ หันมาจะเอาเบิดบ้าง
ก็เลยว่า
เนื้อมันเป็นเนื้องัวน้อยเนื้อแบบเพิ่น เลี้ยงธรรมชาติค่ะพี่น้อง มันก็เลยพลอยในที่นี้ก็คือ นุ่ม
อืม
ละลายน่ะนะพลอยว่าซั่น
ไม่เหนียว
เอาหยัง
บ่เหนียวบ่หยังค่ะ
หมูอ่ะ
อืม เอา ไอ้นี่ล่ะ
ให้สปาเกตตีให้ร้านหนึ่ง
อ๋อ ไอ้หนุ่ยอันเฮ็ดสปาเกตตีให้หลาน บักมะระค่ะ มะระย่าง
เอาให้หน่อย พันไปกันนะ
อืม <laughs> กินก็กระเทียมเข้ากัน
มันเข้ากัน
อืม
มันแข็งกัน
อืม
กระเทียมที่ไปตัด แต่ก็ให้แบบ ชูรสชาติของเนื้อขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ กินกับกระเทียมอะอร่อย พี่ชอบไหม
ชอบ
รู้สึกว่ามันแบบ เข้ากันเข้ากันอืม
มันแสบมันเข้ากัน และอีกอย่างหนึ่งเวลาเรากินส้มกันนะพี่น้องค่ะ ส้มงัวส้มหมูสินะ แหนมนั่นนะจ๊ะ แหนมอะไรอย่างงี้
อืม
เฮากินแล้วเฮาสิมีกระเทียมนั่นแหละเข้ากันคือกัน นี่มือนี่กัดบักลูกโดดบ่เผ็ดปานใด
อืม เออรู้สึกว่าบ่ค่อยอันนี้เนาะ
ว่าหยังทักมา
อืมลูกโดดเลย
บ่อ๋อเบ็ดเผ็ดบ่เผ็ด
มื้อนั้นน้ำเผ็ดแห้ง
อ๋อ กัดลูกเดียวเบิด <laughs> กัดลูกเดียวเผ็ดเผ็ดแบบหูขึ้นหู
หูหลูบเลย ออกหูนี่ อันเพิ่นว่าเผ็ดออกหูนี่แบบใดนี่หูเลยนะ
ควันออกหู
อืม
ตับบ่หลายพี่น้องมื้อนี้
ตับบ่หลายค่ะ อืม อืม แซ่บครับ เฮ้ยกัดกระเทียมแล้วแบบว่า มันจี๊ดขึ้น
แม่น
บ่
มันแบบ
อืมนี่ๆถือกันนี่
ดอกมันอะมันแบบ
น้ำตาแตกอ่ะ
มันใหญ่อะ
อืมมันไง
มันแบบ มันแบบคล้ายๆ เนาะเห็ดนะ
ลิ้นมันแห้ง
มันวาซาบิมันจะจี๊ดขึ้นอย่างนั้นเลย ฮะ
แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คันแทนา คันแทนาค่ะพี่น้อง กรุบกรุบ
ป๊อกซี่อยู่
ผักชี พันไปเลย
โอ้ยสุดยอด
คักว่ะ
กินบ่อิ่มเหมือนเนาะ เครียดหลายพี่หน่อยเอาเนื้อลาบแล้วเรียบร้อย ประมาณสิจงไว้เฮากินเอาไปขั่วโอ้ย คือสูตรให้น้องคือว่าซั่นเนาะ ไปซื้อเนื้อไม่ค่อยไหม้เลยว่าซั่นว่า
แบบลาบแบบ
ขึ้นหัว
บ่ต้องว่าแต่ผู้ชายหรอกเนาะ แม่หญิง ถ้าได้กินนี่ เนาะ คักเป็นหยัง แล้วแต่ผู้มักค่ะพี่น้องค่ะ
มาอยู่กาฬสินธุ์เนี่ย ถึงคือเมื่อ กินแบบ กินสู้ขาบเลย
มันใกล้อ่ะ
หืม ทำไม กินหลาย
อ๋อกินหลาย
มันเผ็ด
เริ่มเผ็ดแล้ว
พี่น้องมาสิว่า เผ็ดคือบ่เซากินคือสิกินหลายแถวสิว่า อาหารอิ่มเนาะ มันแซ่บ โอเค
ต่ำไม่อยู่หามือค่ะพี่น้องค่ะ
เอามือ เอาเนี่ยตามอย่างนี้มาเอา เห็นมั้ยเห็นมั้ย
ลง
แจ่วบีกับเฮ็ดแซ่บคือเก่า
เฮ็ดในความฝัน
<laughs> เผ็ดมาก อืม
อืม อืม
อืม อ้าย เฮ้ยแซ่บ จังหน่อยก็เป็นไข่
อืม
ผู้หนึ่งเศร้าผู้หนึ่งเปลี่ยนผู้หนึ่งเศร้าผู้หนึ่งเปลี่ยน
แล้วที่โตนมาค่ะ
เขียงในตำนานเนี่ยใส่ดีๆเขียงมัน
ว่า อืมย่างไม่เสียง คัดไปแบบพี่น้อง
เขียงบ้านตามแห้งทะนุถนอมมันแห้งคัก ทะนุถนอมใส่แห้งเป็นพี่น้อง ถ้ามันเก็บเห็ดได้คือเสี้ยนมันเกิดขึ้นไรอ่ะ
อืม
แบบว่าเขาใส่แบบ เช็ดให้แห้งเสร็จ พอ แต่เราไม่ได้ใช้คนเดียว
อืม
ปูบางเทื่อปูแล้วก็ แต่แล้วก็ไปคิดว่าตากแดดไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ฝนตกก็ลืมเก็บ อ้าวเจอกันอีกทีอ้าวดำแล้ว มันจะมันหายที่ต้นตายมัน
อืม ว่าสบาย อืม เอาบ่อันนั้นน่ะ โอ้ย อ้าย
ให้เราเอาไปผัดใส่กับกะเพราที่เราผัดเลย ตำกินกะเพราอะไรได้พี่น้องแซ่บแซ่บหน่อยผัดมาเจ้า
อืม ตำกินกะเพราเนื้อแล้วแล้วก็ มากินอันนี้ต่อจ้ะ ห้องทองห้องทองเป็นจาน
<laughs> แซ่บเนาะ
ห้องทอง
ไม่เป็นไรค่อยลด
ค่อยลดกลับไปแยกย้ายแล้วค่อยลด
ย้ำกันมีความสุขมันกินแซ่บ ค่อยลดก่อน
อ่ะ
อิ่มละเอาไปละ
อืม
แซ่บแห้งค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บแห้งค่ะพี่น้องแซ่บแห้ง พี่พลอย
เออมันยังอยู่บ่เพจปลอมนะ
บ่จักเลย <laughs>
<laughs>
แต่ตั้มมีเพจสองเพจค่ะพี่น้อง มีตั้มมี่หิวข้าวนะ แล้วก็ตั้มมี่หิวข้าวซื่อๆ
ค่ะ ของน้องมีสองเพจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ของเบียร์ก็สองเพจคือกันค่ะพี่น้องค่ะ หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ แล้วก็เขยอุบลคนกาฬสินธุ์ค่ะ คือเก่า เป็นเพจสำรองเนาะ ค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็เบียร์กับตั้มก็กราบขอโทษขออภัยด้วยค่ะ สำหรับผู้บ่กินดิบบ่กินเนื้อเนาะค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากความแซ่บไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ